ลูกบ้านสุดทนต่างชาติเช่ารายวันปาร์ตี้เสียงดังสูบกัญชากลิ่นฟุ้งทั่วคอนโดทนมานานนับปีทำอะไรไม่ได้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นความหวาดผวาของคนที่อยู่คอนโดแต่เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นเมื่อมีการปล่อยเช่ารายวันทำให้ผู้ที่มาเช่าอยู่อาศัยนั้นบางครั้งก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญล่าสุดเพจดราม่าแอดดิกได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าสวัสดีครับจ่าขอบคุณที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงปัญหาการเช่ารายวันในคอนโดนะครับคอนโดผมก็มีปัญหาเหมือนกันเลยอยากมาแชร์ด้วยครับชื่อคอนโดนี้มีต่างชาติใช้งานสระว่ายน้ำเสียงดังทั้งวันและสูบกัญชาที่สระว่ายน้ำจุดรับส่งคีย์การ์ดจะอยู่ในตู้บริเวณอู่ซ่อมรถก่อนทางเข้าคอนโดปัญหากัญชากับต่างชาติเช่ารายวันเหมือนเป็นของคู่กันทางเดินแต่ละชั้นมีแต่กลิ่นกัญชาครับปีที่ผ่านมาลูกบ้านรวมใจกันเข้าประชุมโหวตติดเครื่องสแกนหน้าผ่านแล้วจากที่ปีก่อนๆจะแพ้นอมินีมาตลอดนิติก็ติดสแกนหน้าแบบจำใจแต่ยังเปิดให้ใช้คีย์การ์ดแตะเครื่องสแกนหน้าเข้าได้เหมือนเดิมและไม่มีแผนจะยกเลิกคีย์การ์ดบอกว่าเปิดให้ใช้คู่กันเพื่อความสะดวกหน่วยงานภาครัฐต่างๆผมและลูกบ้านก็พยายามแจ้งทุกช่องทางผ่านมาเป็นปีทั้งตำรวจสำนักงานเขตศูนย์ดำรงธรรมแต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยเพราะไม่มีหน่วยงานที่สามารถจัดการกับปัญหานี้โดยตรงได้ทุกหน่วยงานก็โยนกันไปมาแต่ละขั้นตอนช้ามาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ